สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมูมมาม TV นะคะ อยู่กับพี่เชฟเช่นเคย และนี่คือ reaction ที่เราจะไปดูแจมฟิล์มนะคะในคอลเลกชันซึ่ง น่าจะเป็นการถ่ายแบบกับนิตยสารหรือว่าปกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เนื่องด้วยกฎแห่งรักดึงดูดนั้นฮอตมากปังมาก จนทำให้ทั้งคู่ มี การเขาเรียกอะไรอะเขาเรียกมีงานเยอะขึ้นทั้งสองคนเราจะไปเก็บรวบรวมเนาะเราจะไปดูด้วย ไม่แน่ใจลงได้หรือเปล่าเนาะแต่ว่า เราจะดูบ่อยแล้วในความมิ้นเนาะใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็น คู่จิ้นคู่ใจที่เขาจะมาถ่าย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยเราจะไปตามพี่ฟิล์มกับน้องแจมกันนะคะทุกคนโอเค ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ ขอความกรุณากดไลค์ด้วย ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะให้ทุกคนทราบนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยสำหรับการพูดคุยเนาะถ้าใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไร <laughs> ถ้าใครไม่อยากกดก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวค่อยมากดทีหลังก็ได้ โอเค เราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นของ มิ้นนะคะ แจมฟิล์มเนาะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมฟิล์มธนภัทรนะครับ
ผมแจมรัชตะนะครับ
วันนี้เราก็อยู่กับ MINT Magazine เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่องย่อของซีรีส์ของเรานะครับ
มิน Magazine
นั่นก็คือ Laws of Attraction นะครับ หรือว่ากฎแห่งรักดึงดูดนะครับเรื่องก็มีอยู่ว่านะครับ
ครับ
เกิดคดีชนเด็กตาย
อืม
ซึ่งเด็กที่ถูกชนตายก็คือหลานสาวของเขานั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องนี้นะ
ครับ
EP 1 ฉันตาย
ครับก็เหมือนจะเป็นอุบัติเหตุ แต่ก็เป็นอุบัติเหตุหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
อืม
อืม
มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวของคดีความเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้ชาญที่รับบทโดยผมนะครับ และตินที่รับบทโดยแจมรัชตะนะครับ
ครับ
มาเจอกันจบ
ย่อมาก
<laughs>
หนึ่งเลยแล้วกัน
เออ
รู้จักว่าตัวละครใดเป็นใครกันบ้าง ซึ่งเรามีแนะนำไปให้แล้ว นี่เลยทนายปุ๊บแล้วก็ตินเป็นครู แล้วก็คนอื่นๆในเรื่องอีกจะได้เข้าใจง่ายนะครับ
สองอะคาดเดาไม่ได้คำว่าคาดเดาไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งที่คนเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณ
จริงจริงจริง มันจริงมากเลยนะ
รู้ก็ได้
ข้อที่ 3 สิ่งที่ควรรู้ก่อนจะดู Law of Attraction ควรรู้จักผู้กำกับแล้วกันถ้างั้น เพราะว่าผลงานของผู้กำกับคนนี้มีแต่ระดับแบบพีคๆทั้งนั้นเลย เรื่องที่เด็ดๆทั้งนั้น อย่างเช่นคุณชายนะครับ ถ้าใครเคยดูก็คือพี่บอนั่นเอง
นี่
ก็ไปทำความรู้จักพี่บอไว้ก่อนเลยก็ได้ แล้วมาดูกันว่างานของพี่บอจะเป็นยังไงนะครับ
เออคุณนะ ได้ยินแบบ
ซึ่งการันตีมาแล้วว่าสุดยอด
ใช่ไหม
อ๋อ character เหรอครับ ก็สนุกสนุกครับเฮฮาดุดุ
โอ้ยฉันเมากล้ามผู้ชายสองคนนี้
เดือดเดือดหน่อย เป็นคนจริงจังการทำงานครับ แล้วก็คอยบอกคอยเตือนตลอด ถ้าเราหลุดไปนิดนึงเขาก็จะตบตบกลับมาให้ละแล้วก็เป็นคนที่
พี่ฟิล์มก็ พี่ฟิล์มก็
create อะไรใหม่ๆได้ตลอดเวลาเลย
ฉันไม่ได้สนใจเลยนะตอนเนี้ย
ผมอยู่แล้ว ก็ทุกๆเรื่องครับรายละเอียดอย่างเงี้ยแบบเรายังไม่ละเอียดกับอะไรในซีนมากพอเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเออต้องละเอียดตรงนี้มากขึ้นนะต้องเอาตรงนี้ออกมาให้มากขึ้นนะอะไรเงี้ยครับ
เออ
ข้อที่ 4 ทีมเขียนบททีมเดิมครับ
ทีมเดิมจาก
จากละครเรื่องคุณชายครับ
อ่า
ตอนที่ได้รับบทครั้งแรกตอนอ่านครั้งแรกเรารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่น่า
ผมดีใจผมตื่นเต้นที่ได้รับบทเป็นชาญเพราะว่าชาญเป็นตัวละครที่มีมิติเยอะมากแล้วก็ range ของ emotional มันเยอะมากทำให้รู้สึกว่าผมตื่นเต้นที่จะได้รับบทนี้คือมันมีอะไรให้เราสามารถเล่นได้เยอะมันมีขอบเขตของอารมณ์ที่กว้างมาก
จริงมาก
อีกเรื่องหนึ่งที่ควรรู้จากซีรีส์เรื่อง Law of Attraction นะครับก็คือเป็นซีรีส์ที่พลาดไม่ได้แม้แต่ตอนเดียวเพราะว่าในความรู้สึกผมเองด้วยนะแล้วผมเชื่อว่าคนที่ดูก็จะรู้สึกแบบผมคือในแต่ละ
ใช่ ใช่ใช่
EP อ่ะมันแน่นมากเลยมันมีเนื้อหาที่แน่นมากแล้วมันอัดแน่นไปด้วยความรู้สึกของนักแสดงหลายๆอย่างเพราะมันเล่ากระชับมากมันเล่ากระชับมากด้วยความเป็นซีรีส์แล้วก็พลาดไปแค่ฉากเดียวอาจจะไม่รู้เรื่องเลยก็ได้อันนี้บอกเลยเหมือนเวลาอ่านบทเหมือนกันถ้าผมข้ามไปซีนหนึ่งไปอีกซีนหนึ่งผมไม่รู้เรื่องแล้วนะอย่างนี้เลยเวลาคุณดูเหมือนกันคุณต้องนั่งจออยู่หน้าจอแบบนั้นอ่ะ
เออ
ข้อสุดท้ายคือซีรีส์เรื่องนี้มีแค่8ตอนครับ
เราใช้เวลาถ่ายทำ
ยังไม่จบไม่รู้เหมือนกัน
ฉันไม่รู้
อยากรู้ว่าอันเนี้ยผู้กำกับคนเดิมตากล้องทีมเดิมคนเขียนทีมเดิมนักแสดงก็เหมือนเดิมแล้วอะไรที่เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่เราจะได้เห็นจากแจมกับ
ฉันไม่รู้นะเนี่ย 8 ตอนเองเหรอเอ้า
ในเรื่องนี้บ้างคะ
ฉันไปพลาดตรงไหนเนี่ยฉันคิดว่าแบบ 10กว่าแน่
อะไรใหม่ๆนะครับจริงๆของผมมันก็ใหม่หมดนะมันก็ใหม่หมดนะเพราะว่าผมยังอย่างว่าประสบการณ์เรื่องการแสดงผมก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นทุกคนก็คงจะได้เห็นมุมมองการแสดงผมอีกมุมหนึ่งเนี่ยผมก็ทำไม่เต็มที่มากกว่าเรื่องที่แล้วก็คืออยากจะใส่มีอะไรก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปให้ได้มากที่สุดนะครับพยายามให้มันได้มากที่สุดแล้วก็มีซีนอารมณ์หนักๆหลายๆซีนเลยที่ก็อยากให้ดูกันเหมือนกันนะครับของพี่ฟิล์มน่าจะเยอะอะไร
หรือฉันลืม อืม
จริงๆ
ใหม่ๆ
หนักอยู่
ของผมผมพูดไปหมดแล้วในที่บอกว่าที่ได้รับบทชาญแล้วรู้สึกยังไงนั่นแหละนั่นคือความแปลกใหม่ที่จะได้ดูจากซีรีส์เรื่องนี้ก็ฝากติดตามนะครับซีรีส์ Law of Attraction นะครับหรือว่ากฎแห่งรักดึงดูดนะครับ on air ทุกวันเสาร์เวลา 20:15 นนะครับทางหน้าจอช่องวัน 31 นะครับอย่างที่เราได้พูดไปนะครับใน 6 Facts สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับอยากให้ทุกคนดูสดทุกตอนนะครับเพราะว่าถ้าใครพลาดแม้แต่เบรกเดียวนะครับก็จะคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องนะครับห้ามพลาดนะครับ
จริงเออ พี่ฟิล์มดีพี่ฟิล์มดีมาก โอเค อันนี้คือวิดีโอแรกที่เราจะดู ซึ่งเราแอบเห็น เออ เราก็ไม่ได้ฟังเขาเท่าไหร่หรอก ไอ้ที่เขา spoil <laughs> เราแอบเห็นพี่ฟิล์ม เราไม่ค่อยได้เห็นพี่ฟิล์มในลุคแบบ เออ เห็น แขนเห็นอะไร แต่พี่ฟิล์มก็ดีนะดีนะแขนอะไรเงี้ย เออป้าสุ ขออภัยขออภัยในความกรีดกราดเออฉันเมากล้ามนะปะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ Daily News ทุกๆคนเลยนะครับ
เดลินิว
ครับผมแจมรัชตะนะครับรับบทเป็นตินนะครับ
ฟิล์มธนภัทรครับรับบทเป็นชาญครับ
อุ๊ยดีมากเลยนะ
ก็ทุกคนน่าจะเจอเราในซีรีส์ Law of Attraction นะครับกฎแห่งรักดึงดูดก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม
ก็สนุกครับสนุกในส่วนของผมรับบทเป็นชาญชาญแสงเสถียรพงศ์ครับก็เป็นบทที่พูดได้เลยว่าสนุกมากสนุกกับการได้เล่นบทชาญครับเพราะว่าด้วย character ของตัวละครเป็นคนเทาๆ เป็นมนุษย์คนหนึ่งคือมัน เราไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นบทที่เราสามารถแสดงมุม dark side ของตัวเอง
ใช
ออกไปได้เยอะขนาดนี้
่
ก็เลยรู้สึกว่ามันมีเขาเรียกว่า range ของ emotional อะครับ ค่อนข้างกว้างกว่าบทที่เราเคยได้เล่นมา มันก็เลยแบบ สามารถที่จะใส่ลูกเล่นเข้าไปได้เยอะมันก็เลยเป็นบทที่แบบสนุกแล้วก็
เธอดูเสื้อดิ BL ใช่ป่ะ
enjoy กับการแสดงมาก
ครับผมก็รับบทเป็นตินนะครับซึ่งเป็น
เอ็นดูนาง
คุณครูสอนพละนักเรียนนะครับก็ที่จะเห็นเยอะๆเลยคือสอนเทควันโดเป็นโรงเรียนสอนเทควันโดที่ไปรับจ็อบข้างนอกอีก ก็เป็นผู้ชายอะไรครับอะไรครับ
<laughs>
สั่งไงสอน
เขามีสายนะคนเนี้ย
ใช่
เขา
สายสืบ
ไหม
มีสายนะ สายเทควันโดดิแม่ สายสีอะไรพี่ของพี่
อ่า สายแดงครับ
นี่ผมสายดำแล้ว
อืม
เรียนวันเดียวสายดำเลย
เรียนมันจะใส่ดำเลย
ก็ใช่เทียบเกินก็เป็นคุณครูคนหนึ่งครับแล้วก็เป็นผู้ชายปกติคนเดียวเลยคนแบบเหมือน
รัก รักพี่ฟิล์ม โดนพี่ฟิล์มตก
คนอื่นเขาไม่ปกติเหรอ
บ้านๆปกติแต่ปกติมากไอคนนี้
อ๋อ อ๋อ
แบบเป็นคนซื่อๆตรงๆก็คือไม่ได้มีเหลี่ยมไม่ได้มีคมอะไรทั้งนั้นกับใครคือเป็นคนปกติที่ใช้ชีวิตไปวันๆหนึ่งแล้วก็รักในความถูกต้อง
อืม
รักในความถูกต้องจะไม่ชอบอะไรที่มีเหลี่ยมมีเล่ห์กลมีอะไรต่างๆนานาคือเรายังยึดมั่นในความถูกต้องอยู่ว่าทุกๆอย่างมันไม่มีอะไรเหนือกว่าความถูกต้องแม้จะเป็นอำนาจเป็นเงินเป็นอะไรก็ช่าง
ต้องเล่าก่อนว่าด้วยซีรีส์มันไม่ได้มี situation ในการที่จะขึ้นศาล หรือ situation ในการที่ใช้ประมวลกฎหมายเยอะ แต่ว่าก็จะมีใน dialogue ซึ่ง ในส่วนของผมมันคือมันเป็นเรื่องของความจำเพราะว่าในประมวลกฎหมายเนี่ยมัน
เยอะเนาะบทพูด
เราไม่สามารถพูดผิดได้หรือบิดคำพูดได้เพราะว่า
อืมอืมอืม
ความหมายมันจะเปลี่ยน เราก็เลยต้องทำการบ้านในส่วนนี้ค่อนข้างเยอะในส่วนที่เราต้องจำให้ได้ เรียกว่าอ่านให้มากขึ้น อ่านให้เยอะขึ้นท่องมันออกมาพูดมันออกมาจนกว่าเราจะจำได้ เหมือนเรียกว่าเป็นเด็กนักเรียนอ่านหนังสือสอบอะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆของตัวละครที่ผมต้องทำการบ้านคือ
อืม แล้วพี่ฟิล์มด้วยไงเธอโอ
ด้วยอย่างที่เล่าไปมันความสนุกของมันคือมันมี
้ต้องเป๊ะ
range ของอารมณ์แบบกว้างมาก แล้วผมก็ต้องหาอะไรมาใส่ เพื่อให้ตัวละครนี้มันมีแนวทางของมัน แล้วก็เราสนุกกับมัน อันนี้จะค่อนข้างเป็นอีกหนึ่งการบ้านที่ต้องทำงานหนักเหมือนกัน
ของผมก็เขารับบทเป็นครูเนาะผมก็เรียนจบครุศาสตร์มาเหมือนกันผมก็เป็นครูเหมือนกันเคยเป็นมาก่อนแต่ว่าเป็นครูดนตรีไม่ได้เป็นครูพละแต่คนจะชอบเข้าใจผิดว่าผมเป็นครูพละ
เออเอ็นดูนะ ใช่ฉันก็เข้าใจผิดใหม่ๆ
ไม่เหมือนตรงไหนครับปากกามาวง
เออ <laughs> ไม่เหมือนตรงไหน นะครับก็นั่นแหละเป็นคนชอบออกกำลังกายคนเลยเข้าใจผิดกันไปจริงๆผม
<laughs>
ถ้าในความเข้าใจของตัวละครเนี่ยก็ไม่ได้ไปทำความเข้าใจอะไรกับมันเยอะเพราะว่าอย่าง part สอนมันเก่งแล้วก็แค่ผู้กำกับอยากได้แบบไหนอยากได้ครูแบบไหนเพราะว่าเราเคยเป็นแล้วเราเคยสอนเด็กแบบนี้มาก่อนแล้วไงครับแต่ด้วยตัวส่วนตัวผมเองอ่ะเป็นครูแบบสอนที่ไม่ได้ดุนะแต่แค่จริงจังแต่พอเนี่ยเราต้องมาสอนเด็กที่แบบเด็กตัวเล็กๆแบบ5-6
ฟิล์มดีมากเลยอ่ะฉันหลุดโพฟิล์มไม่ได้เลยอะ เออเออเออ อื ม น่ารักนะ
ขวบอะที่เป็นเทควันโดอะทางผู้กำกับทางพี่หมออยากให้รู้สึกว่าเป็นครูใจดีเป็นครูแสนดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องยิ้มให้เยอะขึ้นเวลาสอนทั้งที่ตัวจริงตัวเองจะไม่ค่อยเป็นแล้วก็สิ่งที่ต้องเรียนรู้แล้วก็เวิร์กช็อปกับมันเยอะมากคือเทควันโดเพราะว่าผมไม่เคยเล่นเทควันโดมาเลยไม่เคยเลยครับแล้วก็ไปเรียนพอไปเรียนครั้งแรกเด็กยังนั่งหัวเราะผมอะผมเตะไม่ได้อะผมก็มาถามพี่พิมพ์มันจะตั้งการ์ดยังไงวะคือเราเคยเรียนแค่มวย
อ่า <laughs> อุ๊ยฟิล์มหล่อจังเลยยิ้มอ่ะ
แต่เทควันโดอ่ะมันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่เราเคยดูเขาแข่งขันแต่เราไม่เคยเข้าไปเล่นจริงๆเลยเนี่ยครับพอเข้าไปเล่นแล้วโจทย์มันมีอยู่ว่าคุณต้องเป็นเทควันโดสายดำดำได้แล้วผมไม่ซักอ่ะผมดำได้แต่นี่
พี่มอง
จะให้ไปแบบสายดำเทควันโดเลยคือโอ้โหแบบพี่ผมจะทำยังไงจะเตะยังไงให้มันออกมาดีนะครับก็
สกปรก
อืม
มีพี่
ก็เลยไม่ได้เตะ
เตะมีเตะตั้งแต่ฉากแรกไงที่เปิดตัวเตะ
อ๋อ อ๋อ
ลอยกระจายพี่เอ็กต้าคนนั้นแบบขอบคุณมากนะครับที่ <laughs> ลอยให้ขนาดนั้น <laughs> รับแอคให้นั่นแหละครับก็มีเรื่องเทควันโดที่ยากๆเรื่องอื่นก็ปรับตัวตามบทตามอะไรของมันไปแล้วก็แค่ผู้ชายคนหนึ่งเข้าใจผู้ชายคนนั้นก็พอแล้วเงี้ยแล้วเป็นคนต่างจังหวัดเหมือนกันก็เลยง่ายด้วยนะครับเขาเรียกว่ากล้ารักกล้าเกลียดครับกล้ารักกล้าเกลียดคือกล้าเกลียดก็เกลียดให้สุดเลยถ้ารักก็จะรักให้สุดเลยอ่ะเศร้าเศร้าก็เศร้าไปเต็มที่เลย
<laughs> จริงเศร้ามาก
แค้นไม่ชอบอะไรเงี้ยคือชัดเจนไปเลยเงี้ยครับแต่มันก็จะมีมุมอยู่ลึกๆที่เราก็ชอบเขาเราก็ชอบเขาตั้งแต่วันแรกๆก็แหละแค่มันเกิดเหตุการณ์อะไรอะไรขึ้นในนั้นก็เลยทำให้เราไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรกันต่อเงี้ยครับยิ่งเขามาเตาะอะไรเราอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
เออ ฉันเห็นฉันเห็นเธอยิ้มเออฉันเห็นเธอบอกหลานเธออยู่
เราก็อ่อนไหวเป็นเว้ยเราก็มนุษย์คนนึงนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ต่อว่าสันเออ
รู้สึกว่ามีคนมาอยู่ข้างๆเราในวันที่หลานเราเสียไปแล้วอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็เลยรู้สึกผูกพันกันไปเรื่อยๆถ้าอยากฉากที่แบบตินด่าชาญอย่างเงี้ยใช่ไหมคือเราทั้งแค้นในเรื่องนั้นเราทั้งเจ็บใจที่ทำไมต้องเป็นคนนี้ที่เป็นแบบเนี้ยทำไมเขาต้องคิดแบบนี้วะทำไมเขาถึงไม่คิดไปในมุมที่ดีทั้งที่เขาก็เก่งเขามีความสามารถอย่างเงี้ยมันมีทั้งความแค้นความโกรธความรักกันอยู่ข้างในครับมันก็เลยไปกันสุดแล้วผู้กำกับเขาก็ปล่อยไปเลยอยากไปไปสุดก็ไปอยากร้องก็ร้องร้องเยอะไปเขาก็จะบอกเองว่าที่แย่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็แค่ปรับตรงนั้นไป
ทำงานด้วยกันทั้งสองฝ่ายครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเราเริ่มงานใหม่อะไม่ว่าจะเป็นละครหรือซีรีส์อะครับคือเราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้เนาะแต่ว่าอย่างแรกเลยคือเราต้องทำการบ้านของตัวเองมาก่อน แล้วมาขายผู้กำกับมาคุยกัน discuss กันว่าพี่อยากให้ตัวละครนี้มันเป็นแบบไหน แต่เราต้องมีของของเรามาเพื่อเวลาที่เราเข้าฉากเราจะได้ยึดจับได้ว่าตัวละครนี้เป็นแบบนี้ ทีเนี้ยมันก็คือเลยเกิดการคุยกัน แล้วก็เลยได้บทสรุปออกมาเป็นแบบนั้น ถ้าสังเกตคนที่เป็นทนายส่วนใหญ่ก็จะมีแววตาที่แบบมีเหลี่ยมอยู่ตลอดเวลา เขาจะมีความที่เหมือน
อืม
protect ตัวเองไว้ตลอดเวลาคิดอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นตอนที่กำลังจะแพ้หรือตอนที่กำลังจะชนะ
แต่ทำออกมาดีนะพี่ฟิล์มดีนะ
แววตามันจะเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในตลอดเวลา ซึ่งอันนั้นมันเป็นในเรื่องของที่เราทำการบ้านร่วมกัน แล้วก็ทนายแต่ละคนหรือว่าคนที่ทำงานกฎหมายแต่ละคนเขาก็จะมี character ที่ต่างกัน เราก็ต้องไปหาจุดที่มันจะมาอยู่กลมกลืนไปกับเรื่องนี้ด้วย
ใช่ใช่
ไม่สามารถที่จะโดดออกไปแบบตัวคนเดียวได้ ถ้าอย่างนั้นก็อย่าเรียกว่ากลับเลยครับเพราะว่าไม่ได้ไปไหน
ก็ เยอะว่ากลับอะ
เพราะว่าก็ยังทำงานด้วยกันมาตลอดเนาะ
เรียกว่าเปลี่ยนบทบาทในการแสดงกันดีกว่า
ใช่ครับ
ตั้งแต่ตอนเรื่องคุณชายแล้วตอนนั้นก็โอ้โหยิ่งมีพี่ตรงด้วยยิ่งมีพี่คนอื่นๆที่เรารู้จักอีกพอมาเรื่องนี้ก็ทีแรกก็ยังไม่รู้ว่านักแสดงมีใครบ้างเงี้ยก็มีพี่ฟิล์มกับผมโอ้โห
ทำงานด้วยกันมาตลอดเตะบอลด้วยกันตลอด
พอไปเจอนักแสดงจริงๆก็เขาน่ารักกันหมดเลยจริงๆก็มีหลายๆคนครับที่เป็นนักแสดงที่อยู่ในเรื่องอ่ะก็เคยร่วมงานกันมาแล้วไงครับอย่างแบบอาดาวอย่างเงี้ยผมก็เคยร่วมงานมาแล้วไงแล้วก็พี่ฟิล์มก็อยู่แล้วอยู่ด้วยกันมาเป็นปีแล้ว
อืม
ก็สนุกมันบรรยากาศในกองมันเหมือนครอบครัวครับอยู่ด้วยกันยิ่งทีมงานอย่างเงี้ยทีมเดิมเลยกับคุณชายคือทุกคนก็ยังเหมือนเดิมอ่ะคือทำงานก็เหมือนเดิมคือมันก็รู้ใจกันว่ามุมนี้นะพี่หันมุมนี้ไปมุมนี้บอกคำนี้รู้เรื่องอะไรกันเนี่ยครับมันสนุก
อืม ดีจังเลยอ่ะ
กลับมาเจอกันรอบนี้ยังเหมือนเดิมเพราะว่าเหมือนตอนเซตบอยอะครับเคยได้ฟังสัมภาษณ์ทีบอกว่ายังแบบดึงแกน
<laughs>
เอาเหมือนเดิมครับ
โอ้เหมือนเดิมก็ยังมีครับยังมี
เหมือนเดิมครับ
ยังมี
ก็มีเหมือนเดิมครับ ก็ยังบังกล้องผมเหมือนเดิม
เรามีวิธีการแก้เผ็ดยังไงฮะกับการบังกล้องเหมือนเดิม
ไม่
ก็ดึงเหมือนเดิมครับ
<laughs>
ดึงเหมือนเดิม ดึงเหมือนเดิม ก็ คงเป็น ความละเอียดมั้งครับ
อุ้ยเอ็นดู
ความละเอียดแบบกับการทำงานต่างๆ มากขึ้นจากเรื่องที่แล้วก็ด้วยประสบการณ์ต่างๆ
เธอผู้ชายกับเสื้อขาวเธอจริง
ที่มันก็ค่อยๆสอนตัวแจมเอง
เขาสอนด้วยจันฟิล์มจันฟิล์ม
เบื่อแล้วขี้เกียจสอน
<laughs>
ครับ ไม่ต้องพูด
เฮ้ยพูดหน่อยดิ
โอเค
นี่พูดหน่อยพูดหน่อยเพราะว่าพี่ฟิล์มเขาก็บทบาทเอาเรื่องนี้แล้วกันเนาะเอาเรื่องที่
ๆสองคนนี้เนาะ
การแสดงเขาเนาะผมรู้สึกว่าพี่เขาแบบเล่นแล้วมัน เออมันมีหลายลูกหลายหลายอย่างบางที่เราเดาทางตัวละครไม่ออกจริงๆอ่ะแบบจะมาแนวไหนไม่ใช่แค่คนดูนะคือผมเป็นตัวละครผมเป็นนักแสดงที่อยู่ในนั้นผมรู้สึกว่าเออพี่จะมาแนวไหนวะก่อนเข้าฉากเนี่ยผมจะสังเกตพี่เขาจะยิ้มก่อนยิ้มแบบยิ้มที่ชาญยิ้มอ่ะแล้วเขาก็จะเข้าไปแล้วก็ไม่รู้แหละข้างในเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยมันเป็น character ใหม่ๆที่แบบเราเพิ่งเคยเห็นอย่างเงี้ยครับในตัวพี่เขาที่เราเคยดูผลงานพี่เขามาเนาะก็
ยิ้มฟิล์มยิ้มหล่อมาก
ว้าวเลยเราก็เก็บข้อมูลไป เผื่ออะไรได้ไปใช้ในอนาคตกับงานเราบ้างดูดข้อมูล
<laughs>
ผมว่ามันเป็นเรื่องของเนื้อเรื่องดีกว่าครับ
ดีจังเลยอ่ะ
คืออย่างที่เคยพูดไปตั้งแต่ช่วงก่อนที่แบบซีรีส์จะ on ผมจะพูดเสมอว่าซีรีส์ไม่ได้ทำมาเพื่อขาย
จริง
ความฟินความจิ้นขนาดนั้นแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจ
มันเป็นซีรีส์หนึ่งเรื่องที่เราทีมนักแสดงทีมเขียนบทรวมถึงทีมกำกับอะครับทีมเบื้องหลังอะก็คือพยายามถ่ายทอดชีวิตมนุษย์สองคนออกไปแค่นั้นเองพอเขาเกิดความรักต่อกันอะยังไงมันมีเขาเรียกว่าความโรแมนติกเกิดขึ้นอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่า
ใช่ใช
ผมไม่แน่ใจว่ามันจะฟินจะจิ้นเหมือนที่ภาพที่แฟนๆเขาคาดหวังหรือเปล่า
่
แต่ว่าถามว่ามันมีความรักเกิดขึ้นไหมมันมี
มาก
แต่ว่าในมุมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง
อืม
อาจจะเป็นการตีความในจากผู้กำกับจากตากล้องในมุมนี้ค่ะเอาแค่นี้พอซีนนี้อะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะถูกใจบางคนอาจจะผิดหวังว่าทำไมแค่นี้เองบางคนพอแล้วอะไรอย่างนั้น
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดหวัง
จริงๆผมว่าซีรีส์มันมีความเป็นมนุษย์จริงๆเยอะมากเลยนะแม้กระทั่ง
แค่คุณอยู่ด้วยกันก็ดีละ
dialogue ของต่างๆที่ชาญพูดที่ติงพูดอย่างเงี้ยมันเป็นความเชื่อของคนสองฝั่งที่แบบ กูเชื่อแบบเนี้ยเชื่อจริงๆแล้ว
อืม
ในมุมของความรักอะผมว่ามันค่อยๆไต่ขึ้นไปในแต่ละ step มันไม่ใช่ว่าพอมาจับมือกันจะจิ้นกันทุกฉากขนาดนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้ในมนุษย์ปกตินะครับอย่างที่บอกเราเป็นนักแสดงที่ถ่ายทอดบทบาทของคนสองคนออกไปเนาะเราก็อยากถ่ายทอดได้ถ่ายทอด
ถ่ายท่า แอะ
เอ้ยถูกแล้วเราก็อยากถ่ายทอดสิ่งที่มันเป็นมนุษย์จริงๆออกไปเพลง
ไม่ใช่ ผลงานเพลงครับเพลง
ไว้ใจฉันได้เสมอครับผมก็เป็นผลงานเพลงของพี่คิวเนาะ ก็ร้องไว้เสียงสูงมาก <laughs> พอมาเป็นเวอร์ชั่นเราก็เลยปรับลงมาให้มันดู
ดีมาก
soft แล้วก็ดูหวานขึ้นเพราะเวอร์ชันเดิมคือร็อกจัดๆเลยไงครับก็เป็นเพลงหนึ่งที่เพราะมากเราก็ชอบมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วที่เราฟังเนาะหลายๆคนก็เคยฟังกันแหละยิ่งมาเป็นรู้ว่าเป็นเพลงประกอบซีรีส์ของเราคือโอ้โหเซอร์ไพรส์มากแล้วก็มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์คือเป็นเพลงประกอบละครเรื่องแรกที่ผู้กำกับผมเคยกำกับด้วย
น้องดีมาก
ใช่ครับ
พี่หวอบอกพี่หวอฟังครั้งแรกเอ้าเพลงที่เคยเนี่ยเพลงนี้มันเพลงละครเรื่องแรกที่กำกับนี่ก็บอก
ละครเรื่องแรกที่เขากำกับ
เออ
เซอร์ไพรส์จังเลยไงครับเพราะมากเพราะมากครับแล้วพี่ที่ไกด์ให้เราก็ร้องเนาะหวานซึ้ง
พี่ที่ไกด์ให้เราร้อง
พี่ที่ไกด์อ่ะที่ไกด์
ที่เขาร้องให้ร้องไกด์ให้เรา
ที่เขาร้องไกด์ให้เราอ่ะใช่
เขากำลังไกด์เอ๊ะ
ใช่ใช่พี่เขาร้องเพราะมากเราก็พยายามให้มันเป็นแบบนั้นแล้วแต่ก็ <laughs> มาในสไตล์ของเราดีกว่า
เป็นแบบของเรา
เป็นแบบของเราดีกว่า
ผมว่าเรื่องนี้ให้ แฟนๆให้คะแนนแล้วกัน
ไม่กล้าให้คะแนนตัวเองเหรอ
ไม่กล้าให้คะแนนตัวเอง ก็ชอบครับมันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มันละมุน
ชอบครับ
100 เต็ม
แล้วก็ถ่ายทอดความเป็นตัวละคร
10ไปเลย
ใช่
สองตัวนี้ได้อย่างดี
ใช่ครับแต่ก็ฝากไปฟังกันเยอะๆนะครับผมทะลุล้านแล้วก็ส่งข่าวมาบอกพวกเราด้วย
จริง
ใกล้
เต็ม
กำลังเดิน
แล้วครับ
ทวิตเตอร์ทวิตเตอร์
ทางครับกำลัง
ใกล้แล้วครับ
แตก
เดินทางเพิ่งเปิดประตูบ้านออกไป
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วใกล้200,000ใกล้200,000
ทุกคนก็ชอบนะ
อืม
ชอบสนุก มันเป็นบทบาทใหม่ของพวกเราสองคนเนาะมันก็
ครับ
หนึ่งคือเขาก็เฝ้ารออยู่แล้วแล้วก็เป็นบทที่สนุกแล้วก็ได้ร่วมกับคนเดิมผ่านคนเขียนบททีมเดิมแล้วก็ มันเหมือนกลิ่นอายเดิมมันยังอยู่อะครับ รวมถึงพอบทมันสนุกมากแล้วมันก็เลยทำให้เวลาเราเล่นมันก็สนุกด้วยแฟนๆก็แบบทุกคน
โอ้ฉันแพ้ฉันแพ้พี่ฟิล์ม
happy มันได้เห็นอะไรใหม่ๆจาก
คุมไว้ปิดไว้ปิดเสื้อไว้
เราทั้งสองคน
ผมเห็นแฟนๆเขาติดตามกันตั้งแต่ตอนแฟนคอนตอนนั้นเราเปิดตัวครั้งแรกว่าจะมีซีรีส์ Law of Attraction ตอนนั้นก็เห็นกระแสตอบรับก็หายเหนื่อยเหมือนกันครับแต่ก็เดี๋ยวต้องกลับไปเหนื่อยกับการถ่ายต่ออีกเหมือนเดิม <laughs> แต่ก็หายเหนื่อยไปได้ปอดนึงแหละเวลาเราเห็น Twitter อย่างเงี้ยโอ้ยแบบขึ้นแสน up แสน up แสน up ตลอดแค่นี้ก็ดีใจแล้วที่มีคนมาดูซีรีส์เราเยอะขนาดนี้มาดูผลงานเราเยอะขนาดนี้ไงครับยิ่งเป็นวันเสาร์ด้วยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ผมกับพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มครั้งแรกไหมที่แบบเพิ่งมีผลงานมา
เธอไม่รู้ว่าเธอดังมาก ฉันจะบอกเธอ
on ตอนช่วงวันเสาร์ตอนกลางคืน
ไม่ใช่
ยังเอาเคยมีแล้วใช่ไหมผมมาเคยมีตอนรักนะขอรับแต่ตอนเช้าตอนนั้นคนไม่ค่อยดูเท่าไหร่ก็
เอายังไม่ตื่นวันศุกร์เขาก็แบบหยุดไป
ใช่ วันเสาร์
hang out ไง
ส่วนใหญ่ไปดูย้อนหลังกันไงครับพอมาเป็นเรื่องนี้เห็นวันเสาร์แล้วก็บางคนก็อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวหรือไปเที่ยวอยู่แล้วก็มานั่งดูซีรีส์เราด้วยอะช่วงเวลาตรงนั้นอ่ะก็ดีใจครับที่หลายๆคนเขาก็ให้กระแสตอบรับที่ดี
อืม
ว้า
ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วหวังว่าทุกคนจะอยู่กับพวกเราไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปเรียกเพื่อนเรียกอะไรมาดูกันเยอะๆครับ <laughs> มีความสุขกันเยอะๆนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ
โอเคทุกคนสองคลิปวิดีโอพี่ฟิล์มกับน้องแจม สองคลิปนี้ฉันโดนฟิล์มตก อีกแล้วด้วยความแจมน่ารักอยู่แล้วเด็กน้อยใสๆซื่อๆฉันรักในเขาฉันรักในความ ซื่อๆใสๆเอ็นดูของเขาแต่พี่ฟิล์ม ทำไมพี่ฟิล์มทำลายจิตใจอย่างเงี้ย พี่ฟิล์มดีมากผู้ชายกับเสื้อขาวเธอโอ้ ป้าสู่เห็นไหมเวลาพี่ฟิล์มใส่ชุดเด็กชุด ปกติที่คุมอ่ะเหมือนตัวเล็กนะแต่พอไปใส่เสื้อกล้ามเสื้อแขนกุด อุ๊ยแขนความแขนความใจนะเธออย่าว่าไป อย่างไรก็ตามเราก็ยังจะติดตามผลงานเขาไปตลอดจนสิ้นแสง คุณไหม โอเคขอบคุณสองคนนี้ที่รักกันอ่ะขอบคุณความ ยุมหัวกันแล้วก็ขอบคุณพี่ฟิล์มที่สอนน้องมาโดยตลอดแล้วแบบ สองคนนี้ต้องสองคนนี้เท่านั้น เชื่อไหมว่าต้องสองคนนี้เท่านั้น เนาะอย่างที่เราทราบดี เรารักเขาแหละ อวยให้สุดแสง สำหรับวันนี้โอเคจะจบเลยเพราะว่าไม่มีคอมเมนต์แล้ว ใครจะเป็นบ้านั่งดูเขาเป็นพักเป็นเวรเหมือนฉันจริงไหมโอเคทุกคนฝากไว้เท่านี้เนาะสำหรับวันนี้จะลาไปก่อนบ๊ายบาย